ปางนะครับ ปกติจะบรรเลงกันเนาะแต่ตอนนี้ผมแต่งเนื้อเข้าไปห้องตัวเองนะครับ ฟังดูว่าผลจะได้บ้างนะครับ และก็ปิดท้ายด้วยเพลงนี้เลยนะครับ ไม่ได้ลำปางเรียนเชิญครับผม
เมืองลำปางเฮา มีของดีมากมายหลายอย่างปู่ย่าตายายได้สร้างปู่ย่าตายายได้สร้างเทวาได้มือหมู่เฮา อยู่กันคือสุขสบายดี บ่มีภัยอื่นรบกวนใครอยากเชิญชวนแวะมาแอวพอ มีขุนเขาดอยหอมหมู่เฮา อยากจะมาแอวคอยจะมาสักหน่อยจะมาแอวชม น้ำตกแจ้ซ้อนน้ำตกหอมตรงไทยจากนั้นไปทำผาไทยจากนั้นไปทำผาไทยและกราบไหว้เจ้าพ่อประตูผายผาแก้วเป็นสิ่งสวยงามสุขใจที่ได้พบเห็น แต่เจ้าถึงเย็นเป็นที่ห่มเย็นสุขใจที่เฮาได้มาพบเจอ อย่าละเลมือไกลข้างไกลข้างไกลมาแอวคอย วัดพระธาตุลำปางหลวงขอเชิญชวนมากราบไหว้ พระแก้วมรกตยิ่งใหญ่ พระแก้วมรกตยิ่งใหญ่ที่เปิดจิตใจของชาวลำปางด้วยบุญกุศลที่ทำหนุนนำมีสุขกายใจ จะไปหนใด ให้รอดปลอดภัยเวลาด้วยแห่งศรัทธาของเรา อยากให้บุญลายลายใจหัวใจเมืองลำปาง เมืองปางเฮานี้มีของดีมากมายหลายอย่างปู่ย่าตายายได้สร้างปู่ย่าตายายได้สร้างเมืองเขลางเมืองหมู่เฮาอยู่กันด้วยสุขสบายดี บ่มีภัยอื่นรบกวนใครอยากเชิญชวนแวะมาแอวพอคอยมีคุ้มเขาดอยหอหุ่นหมู่เฮา อยากจะมาแอวคอยเชิญมาสักหน่อยจะมาแอวชม น้ำตกแจ้ซ้อยน้ำพุฮ้อนต้มไข่ จากนั้นไปทำผาไทย จากนั้นไปทำผาไทยแวะกราบไหว้เจ้าของประตูผา ผาแต้มเป็นสิ่งสวยงามสุขใจที่ได้พบเห็น แต่ถ้าเอาถึงเย็นเป็นที่ห่มเย็นสุขใจที่เฮาได้มาพบเจอ อยากลังเลอื่นใดก็ใจก็ใจมาเอวคอย วัดพระธาตุลำปางหลวงขอเชิญชวนมากราบไหว้ พระแก้วมรกตยิ่งใหญ่ พระแก้วมรกตยิ่งใหญ่ที่พึ่งจิตใจของเจ้าลำปางด้วยบุญและกุศลที่ทำหนุนนำสุขกายใจ จากไปพ้นไกลเมื่อรอดปลอดภัยเวลาด้วยแห่งศรัทธาของเรา อยากให้บุญละ
ค่ะเชิญชวนมากิจกรรมเราจัดเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่โรงพยาบาลนะคะ ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 4 ของทุกเดือน เราจะมีดนตรีสะล้อซอซึง สูงวัยรวมใจจิตอาสา แล้วก็ตัดผมชายหญิง บริการฟรีนะคะ สูงวัยจิตอาสา แต่ถ้าหากว่าท่านจะบริจาคสมทบ เราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปซื้อแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาล หรืออุปกรณ์ใด ๆ ที่โรงพยาบาลต้องการนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานะคะ ถ่ายแล้วนะคะ ค่ะ